สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมนัดที่สอง ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะดวลกับเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าที่สนามเป็นกลางประเทศกรีซหลังจากนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยปืนใหญ่ของมิเกลอาร์เตต้าผลงาน หก นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะแค่เกมเดียวล่าสุดพ่ายคาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คืนนี้ยังฝากความหวังในแนวรุกไว้กับเปเป้ ลากาเซตและโอบามิยัง ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือคอเก้เชซุสผลงาน หก นัดหลังสุดรวมทุกรายการไม่แพ้ใคร เกมนี้ทีเด็ดในแนวรุกอยู่ที่วอลชมิดและนูนเยสรวมไปถึงจอมเก๋าอย่างปิซซี่ ค่ำคืนนี้ปืนใหญ่ต้องการแค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ จะเข้ารอบทันทีด้วยกฎอเวโก น่าจะเน้นเกมตั้งรับแล้วรอโต้กลับ ส่วนเบนฟิก้าต้องมาเปิดเกมบุกเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ ผมมองว่าน่าจะเข้าทางอาร์เซนอล และผมมั่นใจว่าคืนนี้อาร์เซนอลมีดีพอที่จะเอาชนะเบนฟิก้าได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.